สวัสดีนะคะผู้บริหารทุกท่านนะคะแล้วก็อาจารย์ณัฐวัฒน์นะคะแล้วก็น้องเอด้วยนะคะ ขอแนะนำตัวนะคะพี่นิชื่อวาณีสายวารีนะคะ ชื่อเล่นพี่นินะคะ ผู้แนะนำก็คืออนันดาสายวารีนะคะซึ่งเป็นลูกสาวและก็อยู่สังกัดนะคะก็คือ ภายใต้สายงานของ อัพเจลนะคะ ProStar ทิคนาช่วงเพชรจินดาและก็ Sapphire Star พยุงศักดิ์ธินกรนะคะ ปัจจุบันนะคะพี่นี่ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ขอแทนตัวเองแล้วกันนะคะแทนตัวเองว่าพี่นี่แล้วกันนะคะน้องเอ
ได้เลยค่ะพี่นิค่ะ
จ้าปัจจุบันก็ยังทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะก็ตำแหน่งหัวหน้างานบัญชีและการเงินนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนนะคะพี่นี่
เดี๋ยวสาม
ไม่เคยได้สัมผัสนะคะความรู้สึกที่ว่าจะเข้ามาอยู่ในระบบเครือข่ายเนี่ยคือไม่เคยมีความคิดเลยนะคะไม่เคยมีความคิดแล้วก็ไม่ได้สัมผัสไม่ได้รู้จักว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะระบบเขาเป็นยังไงคือไม่เคยรู้เลยนะคะแล้วก็ได้มา รู้จักก็จาก ที่น้องชายได้เห็นน้องชายได้ ลงมือปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องชายพูดให้ฟังอยู่ตลอดนะคะก็คือ มาลิกอะค่ะน้องมาลิกแล้วก็น้องนินี่นะคะแล้วก็เริ่มซึมซับเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ที่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆนะคะของพี่นี่ก็คือตัวเองมาเห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่แล้วก็ตัวเองที่ตัวเองซึ่งมีอยู่ วันหนึ่งที่ว่าตัวเองเป็น เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ได้คำแนะนำจาก บอสนะคะบอสบัชชีนะคะแล้วก็ให้ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัท TheStarRichy ค่ะแล้วก็ได้ช่วยชีวิตพี่นิมาได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้คืออย่างดีที่สุดเลยค่ะก็คือแทบจะ 100% นะคะแล้วก็ประทับใจในผลิตภัณฑ์แต่ที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือในระบบของธุรกิจที่พี่นี่ไม่เคยรับรู้เลยว่าเป็นยังไงแต่พอได้มาสัมผัสเกี่ยวกับ บริษัท TheStarRichy นะคะรู้เลยค่ะรู้ว่าระบบเนี่ยก็คือเป็นระบบที่ดีมากคือคนที่ไม่เคยเข้าใจในธุรกิจธุรกิจขายตรงเนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้วก็ง่ายเพราะว่าเป็น ได้วางระบบไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะแล้วก็ พี่นี่ก็ เข้าฟังซูมเข้าฟังคือให้อยู่ในบรรยากาศมาตลอดเลยค่ะ ถึงจะไปทำงานประจำแต่ก็จะเอาเวลาตรงนั้น มาเข้า บรรยากาศทุกครั้งที่ตัวเอง มีค่ะที่ตัวเองที่พยายามที่จะทำได้นะคะแล้วก็เข้า แทบจะ100% อันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้ คนเราสู่ความสำเร็จได้นะคะแล้วก็จะต้องเมื่ออยู่ในบรรยากาศแล้วเราก็จะต้องออกมา ทำออกมา หาผู้มุ่งหวัง นะคะแล้วก็เราใช้ความรู้ที่เราได้มาจากที่ระบบเขาให้อะค่ะ ที่ระบบเขามีให้แล้วก็มี สอนมีการสอนมีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาทำเอามาปฏิบัติ พี่นี่ก็จะเอา ทุกสิ่งอย่างที่ได้รับนะคะ เข้าจาก Start Action บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอบนี้ก็พี่นี่ก็จะเข้า Start ก็เรียน Start Action 6 อยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็จะเอาตัวนี้นะคะจะเอาสิ่งต่างๆที่ได้จาก ระบบจาก วิทยากรที่ผู้ให้ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะ มาทำนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ตลอดค่ะก็คือไม่ขาดนะคะ แล้ว ต่อแล้วก็เป้าหมายของพี่นี่ในเดือนนี้ก็คือจะเป็น Double Gold Star ให้ได้นะคะแล้วก็ภายใน3 ถึง 5 ปีนี้ก็คือจะไปถึง Diamond ให้ได้นะคะแล้วก็ยอมรับว่าตรงนี้ก็คือระบบเราดีที่สุดค่ะแล้วก็จะนำคนเข้าสู่ฟังก์ชันตลอดค่ะเข้าสู่ในบรรยากาศให้ได้มากที่สุดค่ะ
ยอด
เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็คติประจำใจของพี่นี่ก็คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะก็คือเกิดมาจาก ความพยายามเล็กๆที่เราทำอยู่ตลอดอะค่ะทำอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ขอบคุณค่ะแค่นี้ค่ะ
เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy